รับฟังอยู่ที่บ้าน พร้อมกับที่กำลัง ดู thaivoice.org ทั่วโลก ทุกท่านนะคะ ท่านคือคนไทยที่หัวใจยังมีความเป็นธรรมอยู่ทุกท่านนะคะ ก็ หลายท่าน ก็ไปเจอประสบการณ์ต่างๆแต่วันนี้มีแกนนำหลายคนที่ยังรออยู่ข้างหลังแต่นุ้ยจะขึ้นมาคั่นเวลานิดเดียวว่าพี่น้องเราที่โดนควบคุมตัว เมื่อคืนวันที่ 28 นั้น ตอนนี้ได้ออกมาแล้วหนึ่งคนคือคุณชูชาติชูสิริ อันนี้เขาข้อหาพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในที่สาธารณะ เพราะนั้นประกันตัวได้แล้วนะคะวันนี้ ปรบมือให้เขาหน่อยสิคะให้กำลังใจเขาหน่อย นะคะเพราะฉะนั้นคนนี้ประกันตัวได้แล้ว แล้วเดี๋ยว เขาบอกนุ้ยเลยนะวันที่เข้าไปวันนี้เดี๋ยวเล่าบรรยากาศให้ฟังก่อนจะรีบร้อนไปไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ขึ้นเวทีมาตั้งหลายวันแล้ว วันนี้พอเข้าไปถึงนะ3 คนนะน้อง ไอ้น้องรัตนพงษ์เนี่ยนะ อินทรังสีเนี่ยเขาอายุน้อยที่สุดอายุ35 ปี โอ้โหแต่ว่าไม่ใช่น้อยที่สุดอ่ะคนเนี่ยโคตรร้องไห้เลย2 คนนี่นะน้องชูชาติกับ คุณสมัยเนี่ย2 คนเนี่ยคุณสมัยเนี่ยอายุ60 ปีเขาบอกปลอบกันไม่รู้จะปลอบยังไงละแต่วันนี้พอเจอพี่นุ้ยดีใจมาก แล้วนุ้ยบอกว่าเราต้องสู้นะ กลุ่มกวป.จะไม่ทิ้งเพื่อนเด็ดขาด นี่คือหน้าที่ของเรา นุ้ยบอกเขาบอกแต่ละคนนี่บ่นก็บอกว่าจะทำยังไงพี่แล้วใครช่วยเราไหม ให้บอกพอเจอพี่นุ้ยไปดีใจมากแล้วรู้ไหมนุ้ยใช้เวลาในนั้นเนี่ยในเรือนจำจังหวัดนนทบุรีวันนี้เกือบ2 ชั่วโมง เพราะผู้ต้องหาของเรา3 คนแล้วพูดนะสุดท้ายคือนุ้ยร้องเพลงอะไรรู้ไหม เอาอย่างนี้ให้กำลังใจพี่ร้องเพลงไม่เป็นอ่ะเย้ยฟ้าท้าดินน้ำตาไหลกันทั้ง4 คน นี่คือกำลังใจที่เราต้องให้กันแล้วนุ้ยก็บอกว่าพี่น้องเนี่ย เขารออยู่ข้างนอกนะมาให้กำลังใจเข้ามาไม่ได้ แล้วพี่น้องรวบรวมเงินเพื่อช่วยประกันตัว ได้เงินเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง เราจะดูแลทุกคน ที่เป็นเพื่อนกันเขาบอกพี่นุ้ยช่วยรีบประกันตัวหน่อยนะ ค่ะ ช่วยแน่นอน ตามความสามารถที่เรามี นะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทุกท่านที่ช่วยให้ได้เงินจำนวน 300,000 บาทเพื่อไปประกันตัวเขาทั้ง3 คนปรบมือให้ทุกคนนะคะท่านคือผู้ที่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่เขาเสียสละ อย่างน้องรัตนพงษ์เนี่ยเขาบอกว่าวัดสะพานลอยเนี่ยนะ ก็นอนกันเยอะมากแต่เขาเนี่ยคงจะ อะไรหนักไปหน่อยคนอื่นเขาหนีไปหมดแล้วตัวเองก็นั่งสลึมสลือไปไม่ทัน แล้วตรงนั้นอ่ะอาวุธปืนเนี่ยไม่ใช่ของเขา ก็มาห่างประมาณ2 เมตรอ่ะบนสะพานลอยเนี่ยมีคนนอนกันเยอะ เขาบอกตรงนั้นอ่ะปลอดภัยแต่ที่ตำรวจเข้าตี 3อ่ะเขาก็เลยยังสลึมสลือกันอยู่ เข้ามายังไงรู้ไหมคะพี่น้องเข้ามาทั้งสองด้านมายังไงคะ เรียงหน้ากระดานแบบเรียงหน้ากระดาน เหมือนกับมาปราบผู้ก่อเหมือนมาปราบผู้ก่อการร้าย นี่เหรอคะ ทำกับพี่น้องคนไทยร่วมชาติอย่างนั้น การที่คุณเข้ามาในเวลากลางคืนมันก็หนักหนาสาหัสแล้ว แต่คุณเข้ามาเนี่ย ดีนะพวกเราไม่มีอาวุธสงครามร้ายแรงอย่างที่มันกล่าวหานะถ้ามีอาวุธสงครามร้ายแรงเข้ามาถ้ายิงปะทะกันไม่ชิบหายกันเนี่ย โชคดีนะกวป.เนี่ย ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญในการชุมนุมโดยสงบ และปราศจากอาวุธอันตรายร้ายแรง สิ่งเนี้ยค่ะ ทำให้เห็นว่า เรา ไม่ได้รับความเป็นธรรม ในการปฏิบัติเดี๋ยวสอนรักก็ขึ้นมาพูดเองว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถามว่าไอ้พวกกบฏเนี่ยทำผิดกฎหมายชัดแจ้ง อาวุธวันนั้นเนี่ยที่นุ้ยอยู่ในเหตุการณ์ที่มันมาวันนั้นที่นุ้ยยังเข้าไม่ถึง อาวุธปืนมันใส่กระสอบเป็นกระสอบเลย แล้ววางถามว่ามวลชนไม่เห็นเหรอคะมวลชนก็เห็น แล้วเป็นไงคะทำอะไรเขาได้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาก็เห็น ใครกล้าจับเขาคะ ไม่มีใครกล้าจับเขา เนี่ยค่ะสังคมไทยแล้วคนหัวใจ ที่บอกว่ารักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรมทำไมไม่ช่วยกวป.ให้มากกว่านี้ล่ะคะ ช่วยกันสิคะ เมื่อท่านต้องการชนะช่วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งก็คือคุณสมัย บุญมานานคนเนี้ยอายุ60 ปี บอกว่า ไปนอนเฝ้าอยู่ปากซอย46ใกล้ๆกับสะพานลอยตรงนั้นนะคะ เปิดประตูนอนเพราะมันร้อน นี่อายุ60 ปีไปทุกสนาม แล้วทุกคนยืนยันหมดนะคะว่า ออกมาได้ก็จะร่วมรบกับกวป.อีกเช่นกันรบเพื่อชัยชนะของประชาชน เขาจะไม่ทิ้ง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นยังไงไม่ทิ้งขอให้ออกมาได้เขาจะร่วมทุกเวที เขาไม่ได้เข้ามาอยู่กับคือนุ้ยไม่ได้รู้จักเขาเลยนะแต่ละคนไม่รู้จักเลยเขาอยู่รอบนอกทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยคะเห็นไหมคะว่า พวกเขาเสียสละกันขนาดไหนเพราะฉะนั้นวันนี้ด้วยเงินของพี่น้องมวลชน ที่รวบรวมมาให้นุ้ยก็นำไปให้เขา3คนคนละ 1,500 บาท ก็มีคุณโอช่วยมาด้วย500นะคะนอกนั้นก็เงินมวลชนที่เขาให้นุ้ยมาแล้วก็นุ้ยก็เอาไปมอบให้เขาใช้จ่ายระหว่างที่เขาอยู่ในเรือนจำ แล้วน้อง รัตนพงษ์เนี่ยนะอินทรังสีเนี่ย คนเนี้ย น่าสงสารมากลูกเขาอายุแค่3 ขวบน้องรู้ไหมคะว่าเขามาเนี่ยเขาบอกว่าหิวอยากกินนม คือสภาพการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยมันยากแค้นนะพี่น้องเพราะฉะนั้นทุกคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนอยู่ในนั้น เราต้องไม่ทิ้งกันนุ้ยสัญญากับเขาแล้วว่าถ้าไม่มีใครไปนุ้ยก็จะไปนุ้ยเชื่อว่ากลุ่มกวป.ไม่ทิ้งเพื่อนแน่นอน คนรักความเป็นธรรมจะไม่ทิ้งเพื่อน เชื่อเถอะค่ะพี่น้อง สิ่งนี้คือนุ้ยอยากจะมาพูดก็บอกให้ฟังว่า พวกเขาทั้งหมดเดี๋ยวนุ้ยก็ไปทำเรื่องประกันตัวอีก2 คนในวันพุธที่2 เมษายนนี้ และผลเป็นประการใดแล้วนุ้ยค่อยแจ้งให้ทราบ เขามีกำลังใจจากกำลังใจของพี่น้องทุกคนปรบมือให้กับตัวเองต้องขอบคุณนุ้ยขอบคุณแทนครอบครัวเขานะคะนุ้ยขอบคุณแทนเพราะครอบครัวเขาก็ขอบคุณนุ้ยมากนุ้ยก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ ได้ช่วยเขานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพรุ่งนี้ เรานัดกันไปแจ้งความ ใครบ้างคะ แจ้งความตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านไปเลือกตั้งที่เขตไหนท่านไปแจ้งความได้ที่ตรงนั้นแหละค่ะ ที่ตำรวจ สมมุติว่าที่อำเภอเมืองตรงนี้ ก็แจ้งที่อำเภอเมืองหรือถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดจะไปแจ้งที่กองปราบก็ได้นะคะนั่นคือส่วนกลาง เราไปแจ้งความให้เห็นว่า20 กว่าล้านเสียงไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ50เด็ดขาดใช่ไหมคะพี่น้อง สิ่งที่ท่านจะต้องแจ้งความก็คือ แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมด8 คนนะคะมีรายชื่อดังนี้ 1. นายจรูญอินทจารย์ 2. นายจรัญภักดีธนากูล 3. นายเฉลิมพลเอกอุระ 4. นายชัดชลวร 5. นายนุรักษ์ มาประณีต 6. นายบุญส่งกุลบุปผา 7. นายสุพจน์ไข่มุก 8. นายอุดมศักดิ์นิติมนตรี 9. นายทวีเกียรติมีนกนิษฐ์ซึ่ง คน3คนที่เขาเป็นเสียงข้างน้อยเราไม่จำเป็นต้องแจ้งความเขานะคะพี่น้องเพราะถือว่ายังไงก็ตามไม่จะลูกเล่นอะไรก็ตามถือว่าเขาก็ไปใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญแต่ผู้ที่แจ้งความว่าจะแจ้งว่าตัวเองมีเหตุขัดข้องที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้เนี่ยบอกว่าป่วยเนี่ยในวันการเลือกตั้งคุณมาวินิจฉัยตัดสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยแค่นี้คุณก็ทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้ว สิ่งหนึ่งซึ่งอยากฝากพี่น้องในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะขอความกรุณาท่านช่วยนุ้ยอีกสักแรงหนึ่งได้ไหมคะว่าคุณไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา 300 วรรคท้าย ศาลรัฐธรรมนูญ ภายในกำหนด1 ปีศาลรัฐธรรมนูญสามารถออกระเบียบข้อบังคับ ในการพิจารณาคดีได้แต่ภายในกำหนด1 ปี กำหนดไว้เลยภายในกำหนด1 ปีศาลรัฐธรรมนูญต้องมีกฎหมายลูกต้องมีนะฮะคุณอย่ามาเล่นลิ้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีทั้งหมดตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2551 เป็นต้นมาคดีทั้งหมดที่คุณวินิจฉัยเป็นโมฆะคุณจะมาอ้างว่าคุณใช้ระเบียบของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 50 ไม่ได้เพราะมาตรา 300 วรรคท้ายคุณต้องมีกฎหมายวิธีพิจารณาความหรือกฎหมายลูกภายในกำหนด1 ปี คุณทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเสียเอง ช่วยกันหน่อยนะคะพี่น้องที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตช่วยนุ้ยหน่อยค่ะ ช่วยนุ้ยไม่ใช่ว่าช่วยเพื่อตัวนุ้ยเองช่วยให้เห็นว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ คุณไม่มีอำนาจที่วินิจฉัยคดีเลยเพราะคุณไม่มีกฎหมายลูกในการจะวินิจฉัยคดีมาตรา 300 วรรคท้ายของกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 นี่คือการทำผิดของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคุณทำผิดมาตั้งแต่หลังวันที่ 24 สิงหาคม 2551 จนถึงทุกวันนี้คุณปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยสิ้นเชิง แต่อย่างที่บอกอะค่ะ หากนุ้ยตีมาตั้งแต่6 เดือนแล้วยังไม่เห็นผลขยับเขยื้อนเท่าไหร่เลยมีนิดๆหน่อยๆในโลกอินเทอร์เน็ตถ้าท่านจะช่วย ให้ระบอบประชาธิปไตยเดินหน้าได้ท่านต้องช่วยให้เห็นว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปี 50 นี้ ไม่ได้มีกฎหมายลูกตามมาตรา 200 ซึ่งบัญญัติว่าต้องมีภายในกำหนด1 ปีนี่เข้าไปปีที่ 7 แล้วคุณยังไม่มีใครกันแน่ที่ไม่ทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ทำตามกฎหมายที่บัญญัติไว้ศาลรัฐธรรมนูญคุณไม่มีสิทธิ์ ที่จะ พิพากษาคดีหรือวินิจฉัยคดีใดๆได้เลย เพราะฉะนั้นหากนักกฎหมายขอท่านมีความกล้าหาญออกมาชี้ไม่ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่า เขาวินิจฉัยคดีได้พิจารณาคดีได้โดยใช้ระเบียบนั้นท่านบอกสิคะว่าเมื่อกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องมีกฎหมายลูกภายในกำหนด1 ปีก็ต้องมีสิ ช่วยกันหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำผิดกฎหมายคดีทั้งหมดที่วินิจฉัยตกเป็นโมฆะนะและจับศาลรัฐธรรมนูญเข้าคุกให้มันเห็นไปที่คะว่า เมื่อคุณทำผิดคุณก็ต้องรับโทษอันนั้น คุณอย่ามา เพ้อเจ้อเลยช่วยกันนะคะพี่น้องที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตมีผู้ปราศัยหลายท่านนุ้ยขอฝากพี่น้องที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตมาตรา300ของกฎหมายรัฐธรรมนูญวรรคท้าย นี่คือความผิดชัดแจ้งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ สิ่งที่เราจะทำให้คนเขาเห็นน่ะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะวินิจฉัยคดีอะไรคะก็คดีมี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยื่นคำร้องให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่า คำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ย้ายไอ้วินเนี่ย แล้วศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้กลับรับราชการใหม่และตอนนี้วินมันนั่งที่สมช.เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปุ๊บเนี่ยนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามความคิดของมันนะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ เขาคิดอย่างนั้นตอนนี้ปปช.เนี่ยวันนี้ที่นายกไปให้ปากคำ รับทราบข้อกล่าวหาแล้วเขากำลังจะตั้งว่าที่นายกขอให้มีพยานอีก10 ปากนะจะรับหรือไม่เพราะฉะนั้นคดีนายกนี่ต้องเลื่อนไปมันจะใช้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีอีกพวกนี้มันเล่นโยนไปก็โยนมา องค์กรเนี่ยองค์กรที่ทำให้ความยุติธรรมของประเทศเสื่อมสูญโดยที่นานาอารยประเทศเนี่ยเขาไม่ยอมรับกฎหมายไทยแล้วทำให้เราต้องเสียสิทธินอกอาณาเขตอีกครั้งหรืออย่างไร ขอฝากคนไทยนะช่วยกันเถอะค่ะช่วยให้ประเทศนี้เดินหน้าได้ด้วยระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขประเทศชาติจะได้เดินหน้าได้ ช่วยกันนะคะพี่น้องเพราะนั้นวันนี้ก็มีผู้ปราศัยหลายท่านวันนี้นุ้ยขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ